ครับสวัสดีครับวันนี้มาพาดูบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งนะครับ อยู่วังว่าฮะอำเภอแกลงนะครับ บ้านนี้เฟอร์นิเจอร์จะเป็นไม้สักล้วนๆเลยนะฮะมาดูกันราคาไม่แพงครับ นะฮะ ดูกัน นี่ครับอันนี้ก็คือห้องดนตรีครับเป็นไม้สักหมดเลย ไม้สักหมดเลยนะฮะห้องดนตรีนี่ห้องน้ำนี่ห้องน้ำสองห้องนะครับ จะเป็นห้องพักผ่อนนะฮะในบ้าน อันนี้จะเป็น ห้องครัวครับห้องครัวก็จะรกหน่อยก็ไม้สักเหมือนกันนะครับห้องครัวนะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอน อันนี้ก็ห้องนอน หลังนี้ห้องนอนจะ7ห้องนะครับ7ห้อง ครับ นี่ก็ตู้
ยังไง ยังไงเนี่ยเปียกออก
เฟอร์นิเจอร์
กันชน
เป็นไม้สักหมดเลย
ยังไง ซาไอ้
นะครับ อันนี้ห้องนอน
โตเกียว ก็มาลองเพลงที่เนี่ย
อันนี้ก็เป็น ตู้เฟอร์นิเจอร์เป็นไม้สักหมด
ไม่สักหมดเลย
สักหมดนะครับนี่ทั้งหลัง นะฮะพื้นที่เกือบ2งานนะ
เนี่ย ชุดเนี่ยลูกสาวบอกเนี่ยชุดไม้สักเนี่ยลูกสาวบอกไม่ให้ขายนะแม่อย่าขายนะ
ที่เกือบ2 งาน ครับ นี่พื้นที่หน้าบ้าน
มันสั่งก็ทำแล้วไม่เวลานั้นอ่ะวันนั้น
นะครับ ที่หน้าบ้าน เหลืออีกเยอะครับเหลืออีกเยอะ อันนี้ก็เป็นไม้สักหมดเลยนะทั้งซ้ายทั้งขวาของในบ้านจะเอาไม่เอาออกเลยจะให้หมดนะหน้าที่เกือบ200ตารางวานะครับ นี่ติดถนนเลยครับติดถนน เห็นไหมติดถนนเลย นี่พื้นที่ ด้านข้างนะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ